สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสองบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสองบาทปีพศนี้นะครับท่านโอ้โหครับเป็นสีเงินนะครับเนี่ยผลิตเยอะพอสมควรนะครับท่านเยอะมากๆเลยครับท่านแต่ราคากลับสูงมากๆครับไม่น่าเป็นไปได้ครับสำหรับ เหรียญสองบาทสีเงินเหรียญเหรียญนี้นะครับท่านนี่ครับอือ เราพลิกกลับดูนะว่าจะเป็นปีพศอะไรครับท่านเดี๋ยวผมกลับมาซื้อครับเพราะปีพศนี้ราคาดีมากเลยนะครับท่านนี่ครับ ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับท่าน สองห้าสี่เก้านะครับเนี่ยสำหรับปีพศนี้นะครับเห็นชัดเจนนะครับสองห้าสี่เก้าเนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย สองร้อยสิบสองล้านอุ้ยไม่ใช่ครับ สองห้าสี่เก้าหรอครับ สองห้าสี่เก้านี่ร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดล้าน แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับท่านห้าร้อยเหรียญนะครับท่านหนึ่งร้อยเจ็ดล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ ในระดับยูซีนะครับอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทพอดีพอดีครับท่านโอ้โห ตั้งร้อยกว่าล้านราคาตั้งยูซีเป็นร้อยนี่มันมันไม่ธรรมดาเลยนะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้นะครับนั่นนะครับตกอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าบาทเลยนะครับ